คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีกับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผมเองก็จะนำคลิปนี้นะครับบทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคยท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับเพื่อรับทัศนะฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกเอาไว้ลงทุนก่อนใครก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้ครับที่ไลน์แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเรานั้นเป็นกลุ่มสื่อที่คอยให้ทัศนะฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกเพียงอย่างเดียวเท่านั้นไม่ได้ขึ้นตรงกับเว็บใดๆก็จะมีค่าใช้จ่ายในการ support กลุ่มตกเฉลี่ยเพียงวันละสิบ บาทต่อวันเท่านั้นนะครับแล้วในกลุ่มนะครับยังมีบอลไลฟ์บอลสดนะครับแล้วก็มีการสอนเรื่องราคาน้ำราคาปูดูราคาไหลนะครับ เทคนิคการเดินเงินอะไรอีกมากมายนะครับสนใจนะอยากจะเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้ครับที่ไลน์แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเรานะครับก็มีบริการนะครับให้ทัศนะแบบรายวันนะครับในราคาเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นสนใจสั่งซื้อแบบรายวันนะครับแอดไลน์ไปเลยครับที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งครับสนใจสั่งซื้อทัศนะแบบรายวันแอดไลน์ไปที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยครับ และอีกเช่นเคยครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกทางช่องลงเป็นยิงของเสือฮอตนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตเปลี่ยนนะครับรูปภาพนะครับ คิว อาร์ Code ใหม่นะครับท่านใดเจอรูปภาพนี้นะครับทางช่องลงเป็นยิงของเสือฮอตหรือเจอทางช่องพี่เสือท่านอื่นๆนะครับ แคปรูปภาพนี้ไว้นะครับท่านสามารถนำไปเป็นส่วนลดมูลค่า ห้าสิบ บาทในการสมัครขอเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีได้เลยนะครับ ครับและฟุตบอลนะ วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในวันนี้จะพาทุกท่านนะครับไปลีกรัสเซียเยาวชนนะครับเตะเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงเย็นของบ้านเราในวันนี้เลยนะครับคู่ระหว่างรูบินคาซานสำรองพบกับสปาร์ตักมอสโกเยาวชนนะครับ เริ่มวิเคราะห์กันที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านรูบินคาซานนะครับแข่งทั้งหมด สิบสี่ นัด ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ ห้า ยิงได้ สามสิบสี่ เสีย ยี่สิบห้า เก็บได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แต้ม รั้งอันดับ ที่ ห้า ของตารางในเวลานี้ ส่วนทีมเยือนอย่างสปาร์ตักมอสโกเยาวชนแข่งไปทั้งหมด สิบสี่ นัดเช่นกัน ชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ สี่ ยิงได้ ยี่สิบแปด เสีย สิบแปด เก็บได้ทั้งหมด ยี่สิบหก แต้ม รั้งอันดับที่ สาม ของตารางในเวลานี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า ทีมเยือนอย่างสปาร์ตักมอสโกนะครับอยู่ในอันดับที่เหนือกว่า แต่ก็ไม่มากครับ ห่างกันเพียง สอง อันดับ แล้วก็มีแต้มห่างกันอยู่ ห้า แต้มเท่านั้น ต่อไปนะครับ เริ่มกันที่ผลงานของรูบินคาซานสำรองนะครับ ห้านัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แล้วก็แพ้ไป สอง นะครับ นัดล่าสุดนะครับ แข่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นฟุตบอลรัสเซียยูทลีกนี่แหละครับ บุกไปเยือนไดนาโมมอสโกเยาวชนนะครับ ก็บุกไปแพ้นะครับด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อสอง ส่วนผลงานของสปาร์ตักมอสโกเยาวชน ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ นะครับ แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดนะครับ แข่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เล่นรายการฟุตบอลรัสเซียยูทลีกครับ เล่นในบ้านนะครับ เปิดบ้านเอาชนะ เอฟ เค อูรานเยาวชนมาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ส่วนนะครับฟอร์มในภาพรวมของทั้งสองทีม เจ้าบ้านรูบินคาซานสำรองชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทีมเยือนสปาร์ตักมอสโกเยาวชนชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องบอกว่าทั้งคู่อยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยกันเลยนะครับ แต่ว่าฟอร์มของทีมเยือนอย่างสปาร์ตักมอสโกใน ห้า นัดหลังจะดูดีกว่านิดๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เจ้าบ้านอย่างรูบินคาซานเองก็มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ถือว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะสูสีเลยทีเดียว แล้วก็เรื่องของการยิงประตู ห้า นัดหลังสุดรูบินคาซานนั้นยิงได้ถึง สิบเจ็ด ประตู ยิงได้เฉลี่ยนัดละ สามจุดสี่ นะครับ ส่วนเกมรับเสียไป สิบ ประตู เสียเฉลี่ยนัดละ สองจุดศูนย์ ต่อเกม ส่วนทีมเยือนสปาร์ตักมอสโก ห้า นัดหลังสุดยิงไป สิบห้า ประตูนะยิงเฉลี่ยนัดละ สามจุดศูนย์ ต่อเกม เกมรับเสียไป สี่ อ่า เจ็ด ประตูนะครับ อ่า เสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสี่ ต่อเกม เมื่อมองตรงนี้ต้องบอกว่าทั้งคู่นั้นเป็นบอลเกมรุกด้วยกันทั้งคู่เลยนะ ยิงเฉลี่ยนัดละ สาม ประตูขึ้นไปเลย เกมรุกของรูบินคาซานเจ้าบ้านนั้นดูดีกว่าสปาร์ตักมอสโกด้วยซ้ำนะครับ ส่วน เกมรับก็ต้องบอกว่าเป็นรูบินคาซานนะครับที่เสียประตูได้เยอะกว่า ถือว่าเป็นทีมกล้าได้กล้าเสียเลยทีเดียวสำหรับเจ้าบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูฟอร์มที่เคยพบกันมานะครับ ผลงานการพบกันนะครับของทั้งสองทีม ห้า นัดหลังสุดเลยนะครับ ก็รูบินคาซานยังไม่เคยชนะสปาร์ตักมอสโกเลยนะครับใน ห้า นัดหลังสุด เสมอไป สี่ นะครับ แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง ก็ส่วนมากเมื่อพบกันก็จะหนักไปทางเสมอนะครับ โดยนัดล่าสุดเนี่ยแข่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นฟุตบอลรัสเซียยูทลีกนี่แหละครับ เล่นที่บ้านสปาร์ตักมอสโกเยาวชนนะครับ คู่นี้ก็เสมอกันมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง นะครับ ก็ถือว่าเมื่อพบกันถือว่ามีอัตราการยิงประตูที่ใช้ได้เลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของราคาพูนะครับ เบสสามหกห้า เปิดออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดแปดแปด และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ ส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับ เปิดมาให้ทีมเยือนอย่างสปาร์ตักมอสโกเยาวชนบุกต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งควบลูกนะครับจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน ศูนย์จุดเก้าสาม และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือน ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ ก็ต้องบอกว่าในราคาเปิดเนี่ยของเบสสามหกห้าเนี่ย บอลในหน้าบอลต่อครึ่งควบลูกกับราคาพู สองจุดศูนย์ศูนย์ ของเจ้าทีมเยือนสปาร์ตักมอสโกเนี่ย ผมมองว่าตอนแรกไม่ใช่ราคาจริงนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับนะ เบสสามหกห้านะครับ เปิดให้สปาร์ตักมอสโกยังต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งควบลูก โดยจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านรูบินคาซานอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือนสปาร์ตักมอสโกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เช่นกันนะครับ น้ำเก้าสองฝั่งนะครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับราคาราคาพูในปัจจุบัน ซึ่งราคาพูในปัจจุบันเบสสามหกห้าบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้นถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกัน และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง ปรับลดลงนะครับ ต้องบอกว่าพู หนึ่งจุดหกสอง ตรงนี้ในหน้าบอลต่อของ ดูสปาร์ตักมอสโกนะครับ ทีมเยือนกับราคาแฮนดิแคปครึ่งครบลูกนั้นอยู่ในหน้าบอลต่อครึ่งครบลูกนะครับ ที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับนะ ซึ่งนะครับราคาพูในหนังสือผู้เล่นคนที่สองที่แอดมินเขียนไว้นะครับ ก็คือราคา บอลต่อครึ่งครบลูกพูที่จะชนะก็คือ หนึ่งจุดหกศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหกสี่ ซึ่งเมื่อสักครู่นะครับพูอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง กับราคาแฮนดิแคปครึ่งครบลูกนะครับ ก็ถือว่าเป็นบอลที่เข้าตำรานะครับ และเมื่อเช็คฟอร์มเมื่อสักครู่ก็ต้องบอกว่าทั้งคู่มีสถิติเกมรุกที่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ โดยฝั่งทีมเยือนอย่างสปาร์ตักมอสโกเยาวชนนั้นค่อนข้างทำได้ดีกว่า ผมก็เลยเชื่อในเรื่องของราคาเหมือนกันครับนะ เมื่อราคาได้สถิติได้ผม ให้คู่นี้นะครับ ทีมเยือนอย่างสปาร์ตักมอสโกบุกมาชนะ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เพราะเจ้าบ้านอย่างรูบินคาซานเองก็มีเกมรุกที่ดีนะครับ น่าจะมีประตูมาฝากจากทั้งสองฝั่งได้ แต่ราคาพูได้บอกว่า บอลต่อจะกินราคาแฮนดิแคปครึ่งครบลูก แต่ผมมองว่าจะกินแค่ครึ่งเดียวนะ ผมให้รูบินคาซานนั้นบุกมาชนะตามราคาพูนะครับ ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ก็คู่นี้นะครับเปิดสูงนะครับมาที่ สามจุดสองห้า หรือ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูง ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับถือว่าลงทุนได้นะอยู่ในเกณฑ์นะครับอ่า ก็ รอราคาในการเข้าทำในครึ่งแรกนะครับที่ หนึ่ง ลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมานะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับ วี ไอ พี เสือฮอตในวันนี้นะไปฟุตบอลรัสเซียยุทธลีกเตะเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับคู่ระหว่างรูบินคาซานสำรองพบกับสปาร์ตักมอสโกเยาวชนนะครับก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ